สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบมาพ้อกันกับช่องตุ๊กตุ๊กแซ่บนัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าบ่ได้พบบ่ได้พ้อกันโดนเป็นเดือนสองเดือนเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยากแต่นำโควิดค่าโควิดระบาดแฮงจ้าพี่น้องมื้อนี้ ได้ ยำหอยนางรมจ้าพี่น้องโตใหญ่ๆอ้วนๆเลยจ้ามาให้กินมาสู่กินคิดฮอดอยู่เด้จ้าพี่น้องแต่แบบว่า บรรยากาศมันแบบ มันบ่เอื้ออำนวยแหม บ่เอื้ออำนวยหยังว่าติ เป็นโควิดก็ย้านพี่น้อง ย้านติด เข้ามาก็หดหู่ออกไปไสก็บ่ได้ ไปซื้อกับข้าวก็ยากพี่น้องหาแนวอยู่แนวกินก็ยากพี่น้องจ้า มื้อนี้ ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วจ้าฉีดครบตั้งแต่ อาทิตย์ว่างหันแล้วจ้า ก็เลย ได้ออกไปซื้อพี่น้อง เสี่ยงเสี่ยงแหน่จักหน่อยเบิ่งกุ้งเฮาจ้าอู้ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง มาจ้ะเผาฮ้อนๆเลย แล้วก็มีน้ำจิ้มจ้ะน้ำจิ้มถั่วตั้งอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้อง อันนี้ หอมเจียวจ้ะคือเก่าสูตรเดิม ผักก็หลากหลาย โอ้ยคิดฮอดพี่น้องเอ้ย อยากเฮ็ดอยู่มันหัง อืมกินซะก่อน แซ่บจ้ะ พี่น้อง ฉีดวัคซีนมา จะไม่กินข้าวแซ่บ ว่าเป็นฉีดยาซ่าให้กัน แซ่บจ้ะ สดๆเลยเด้อเนี่ยพี่น้อง อืม อืม กล้องข่อยเอียง อืม แซ่บจ้ะ กินผู้เดียวเลยจ้ะมื้อนี้ ผัวก็ย่างกุ้งอยู่ทางนอกแล้วจ้ะถ้าได้เบิดเดี๋ยวนี้พี่น้อง อืม อืม ห่างหายไปโดนคิดฮอดกันบ่น้อพี่น้อง ปรับสีน้ำจ้ะ อืม พี่น้อง ง่ายค่ะอีหลีเด้อ ซ้ำหนาเลย ว่ามันหนาง่ายแล้วง่ายก็หนาอือหือ อืมพี่น้อง เนื้อแบบหวานแห้ง สิกินเป็นแพตะแปตาจ้ะมื้อนี้ บ่มีน้ำจิ้มซีฟู้ด กินแกมผักห่อผัก นี่จ้ะ น้ำจิ้มถั่วเน้นๆพี่น้อง อืม น้ำจิ้ม มัน มันถั่ว หวาน เปรี้ยว อืม น้ำตั้งกับว่าพี่น้อง อืม อืม ตั้งแล้วเนี่ย แซ่บจ้ะ พี่น้องผู้ใดฉีดวัคซีนมาแล้วกินข้าวแซ่บคือกันแน่พี่น้อง คือมันแซ่บเป็นปกติมันอยู่แล้ว แต่ว่ากินแซ่บอีหลีเด้อจ้ะ อืม เนื้อกรึบกรึบกรึบ บ่ได้เฮ็ดช่องโดนจำชื่อช่องก็สิบ่ได้พี่น้อง อืมอร่อย กินบ่เบิดเด้นี่พี่น้อง ว่ามันไอ้ อ้ายเพิ่นสิเข้ากล้องนำ บ่ทันพร้อมหั้นนะ อืม เศรษฐกิจจั่งซี้ ไปเฮ็ดหยังกินข้อยสิรวยพี่น้องเอ้ย มื้อเจ้าว่าคือข้อยบ่ มื้อมื้อคิดหาแต่แนวสิเฮ็ดสิขาย จักสิไปขายให้ไผ อยากรวย ซื้อเลขก็บ่ถูกจักเที่ย ฝันกับบ่แม่น เทวดาก็ได้เศรษฐกิจจังซี่แทนที่สิฝันแม่นๆให้จักสามตัวตรงเนี่ยแฮงมาตัวกันสมชื่อว่าผีหลอกเนาะพี่น้อง อืม อืม หัวมันแห้งพี่น้องจ๋า อืม อืม อร่อย พี่น้อง อืม ว่าพูดจ้ะ อืม ฝนตกเบิดมื้อพี่น้องจ๋า อืม อากาศดีกินข้าวตะเว็น นอนเปิดแอร์เปิดพัดลมเบิ่งโทรศัพท์ไปพี่น้อง โทรทัศน์น่ะเครื่องง่ายๆพี่น้อง บ่ได้เปิดจักเที่ย โทรศัพท์เครื่องไผเครื่องมัน นอน อืม โอ้ยพี่น้อง อืม แครอท อร่อย อืมพี่น้อง บ่เลือกงานบ่ยากจน ไปซื้อ สามมัดสิบบาท เอ้ยสามมัดยี่สิบ โอ้ยบ่แม่น มัดละยี่สิบ สามมัดห้าสิบ เดี๋ยวไปพออยู่ทางบ้านเฮาเบิ่งแน่เนาะพี่น้อง ซื้อมาโลนึง สามร้อยแปดสิบ ว่าบ่ได้กินโดนแล้ว ก็เลยจัดซะเลยพี่น้อง ความแซ่บบ่ปรานีไผ อืม หวานแห้งจ้ะ ว่าไปหามากินเด้อพี่น้องเป็นโควิดตายก่อนไม่กินนะ อย่างนั้นก็กินมันโหลด บ่แล้วหาไหม หาบ่ได้จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง ยืมกินก็ยืมบ่ได้เด้ซุมื้อนี้ ไผก็บ่มีดีดีบ่ดีบ่ได้คืนอีก ว่ากันไปเนาะพี่น้อง หัวนัวหัวม่วน ชีวิตคนเฮามันต้องดิ้นรน ไผบ่เคยจนบ่เข้าใจ เกิดมาวาสนาหีดียังค่อยสำบายเนาะพี่น้อง ขอโทษที่เว้าคำหยาบด้วยจ้ะแม่นอีหลีเด้ วาสนาหีดีแล้วยังค่อยสำบาย กองข่อยเอียง ฉีดวัคซีนมาน้ำหนักขึ้นเป็นสิบโล สิบโลเป็นสิบสิบโลพี่น้องอีหลี เอาสร้างเอายาสร้างไม่กิน สองตัวอิ่มแปะพี่น้อง ไงค่ะไงค่ะ อืม อืมอืมอืม แซ่บ มืดมันเลยพี่น้อง เป่งๆเลย นอนอยู่บ้าน คิดหาเจ้าของสิขายพี่น้อง ขายนั่นขายเนี่ย คือเซ็ตซับ ตัวนี้เขาก็มีแบบ เดลิเวอรี่เนาะพี่น้องออนไลน์ โพสลงไปเขตนั่นเขตนี่ บ่ต้องหาส่งไกลยากจ้ะ ได้ขายคือกันพี่น้อง คิดไปคิดมาโอ้ยจะสิไปหาขายให้ผู้ใด ไผเขาก็เซฟเงินเซฟทองเซฟคำเนาะพี่น้อง ขายแพงกว่าบ่มีคนซื้ออีก หัวหัว ปาดเบิ่งขาเพิ่นดู ปานนางแบบขายาวอะละ แพงกวดกินมันเบิดมันแพงพี่น้อง อืมกล่องนี่ก็ได้อืม อืม พี่น้อง ลูกบ้านไหนเป็นคือไทยลูกข่อยบ้านข่อยเนี่ย เลิกงานมาซุมื้อนี้ข่อยบ่ได้เฮ็ดแต่งานเด้อค่ะ ข่อยเรียนหนังสือไปพร้อมอ่ะ อืม เรียนออนไลน์พะนะ ผู้มันปึกมันก็ปึกเด้พี่น้อง ข้อสอบจะว่าแอดไลน์จะว่าเข้ารหัสนั่นเข้ารหัสนี่โอ้ย ตายเลยพี่น้อง เรียนแบบนี้ตายเลย อืม แซ่บพี่น้อง เปิดมึงตัวนี้ดู เท่านั้น พี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะ ถึงใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องตุ๊กตุ๊กแซ่บนัวของเฮาแหน่เด้อจ้ะ เข้าไปติดตามได้ในช่อง YouTube แล้วก็เพจแฟนเพจ Facebook นะจ๊ะช่องเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะตุ๊กตุ๊กแซ่บนัวจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม การเฮ็ดคลิปเนี่ย บ่แม่นว่าเฮ็ดได้เลยเด้พี่น้อง อันสิว่าอืม โควิดมันก็อยู่ส่วนโควิดดอกเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดอันนั้นเพิ่นเป็นมืออาชีพแล้วเนาะพี่น้อง อันมือสมัครเล่นอย่างเฮานี่ ถ้าเพิ่งเริ่มนะจ๊ะ ถ้าจิตใจเฮาบ่ไปอารมณ์เฮาบ่ไปนำ มันก็มาสื่อสารกับพี่น้องนี่มันบ่เป็นตาเบิ่งเด้พี่น้องจ๋า คือมันนั่งหน้าบูดอุยุ่งอยู่โอ๊ยผู้ใดล่ะสิไปเบิ่ง แม่นบ่ล่ะพี่น้อง แต่เจ้าของตัดคลิปเจ้าของโอ๊ยอีห่านี่มันหน้าบูดแท้ก็ยังบ่อยากเอาลงอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่นว่าเออ สิมาใส่อารมณ์สิมาใส่หยังกินกินไปแล้วจังมันบ่แม่นจ้ะพี่น้อง อาจสิแม่นผู้ลางคนแต่ว่า สำหรับอูบ่แม่น กายพร้อมใจพร้อม มันสื่อสารให้พี่น้องมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังแบบมีความสุขกันเนาะจ้ะเนาะ มันมีคนสิมีความสุขไปนำกัน มาจ้ะพี่น้องไปบอกหลายอย่างห้าง อืม ท้อแล้วพี่น้องใจจะถอย เมียหยุด พักเริ่มใหม่ สู้ใหม่ ให้กำลังใจตัวเองพี่น้อง เดือนสองเดือนว่างหันที่บ่ได้เฮ็ดคลิป กลับไปฝึกฝนเจ้าของพี่น้อง กลับไปเบิ่งคลิปหลายๆ แต่ก่อนก็เบิ่งคือกันบ่แม่นบ่เบิ่ง แต่เฮาเบิ่ง โดยความ ผ่อนคลายโดยความสนุกสนาน เฮาบ่ได้เบิ่งเอาความรู้ขนาดนั้น นี่เพราะเฮาเฮามาเฮ็ดเอง กว่าเฮาสิเห็นเพิ่นในในช่อง ในโทรศัพท์ของเฮานี่ มันยากเลยจ้ะพี่น้อง ผู้ที่เพิ่นเป็นมืออาชีพแบบนี้เพิ่นเก่งเลยจ้ะ เพิ่น เพิ่นเป็นมืออาชีพแล้วอะพี่น้อง เฮาต้องเบิ่งต้องเรียนรู้หลายๆอืมก็ได้ไปเบิ่ง ฝึกการอดทนเริ่มใหม่กลับมาใหม่ แต่ว่าสำหรับโตโตอูนี่ อูก็สิเมื่อยแหน่จักหน่อยเพราะว่า ทั้งทำงานไปพร้อม ทั้งเฮ็ดคลิปไปพร้อม บางทีเลิกงานมาเมื่อยๆจั่งซี้ ก็บ่แม่นว่า เทิงลูกเทิงเต้าเทิงเสื้อเทิงผ้าแม่บ้านอะพี่น้อง ทุกอย่างจ้ะ คืออูเฮ็ดงานประจำเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้ก็เฮ็ดสู้กลับมาใหม่ไปให้กำลังใจเจ้าของมาใหม่พี่น้องจ๋า ฝึกฝนกลับมาใหม่อีกครั้ง แล้วก็ขอฝากพี่ฝากน้องนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้อูนำเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้ฝึกฝนแล้วก็สู้ต่อไปจ้ะพี่น้อง สู้ไปจนจนเฮาสู้บ่ได้พุ่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นเทิงเศรษฐกิจโรคภัยไข้เจ็บ เงินทอง ทุกอย่างนะจ๊ะ หายใจอยู่ซุมื้อกินซุมื้อหาต้องหาซุมื้อจ้ะได้น้อยได้หลายห้าบาทสิบบาทเอา มีเก็บ คันว่ามีเก็บมันบ่มีเก็บดอกพี่น้อง เว้ายากเรื่องมีเก็บนี่บ่มี ต้องเก็บดีกว่า ห้าบาทสิบบาท ก็ยังดีเนาะพี่น้องเหรียญบาทนี่ลางเที่ยบ่บ่กุ้มเดือนพี่น้อง เก็บมื้อละบาทสองบาท อ้ายเลานี่แต่ก่อนมาอยู่นำกันใหม่ๆพี่น้อง เอาว่า เก็บให้หยังเหรียญบาท อืมภาษาเหรียญบาทสิแพงให้หยัง เก็บแล้วยามเราอยากเอาไปใช้เราก็เอาไปเราก็จกไปห้าบาทสิบบาท อันนี้ก็ด่า หายให้ บัดนี้ยามมันสิเป็นสิตายมาพี่น้อง สี่พันห้าพันพู้นเดะสามพันสี่พันก็มีพี่น้องจั่งอีกอาทิตย์หนึ่งสองสามมื้อนี่เอาเงินสิออกนี่เฮ็ดจั่งใดสิได้ผ่านพ้นมันไปได้มันบ่เหลือจักบาทเงินเดือนนี่ ก็ไปหยิบตัวนั้นออกมาพี่น้องบ่ได้ยืมไผพร้อมบ่ได้ใช้ดอกผู้ใดพร้อมจากที่มื้อละบาทสองบาทที่ว่าเก็บให้หยังมื้อละบาทสองบาทนี่แหละแต่พี่น้องแต่มื้อนั้นมา เงินเหรียญที่เราได้กลับคืนมานี่เราก็สิเอาให้ไว้ตลอด ของอูบ่แม่นออมสินเด้อจ้ะมันสิเป็น กระเป๋าหรืออิหยังที่อูเห็นมันเป็นตาฮักเอาตอแอแต่ไหเหล้าไหหยังจั่งซี้ก็เอาไปเก็บพี่น้องหยอดลงหยอดลง ห้าร้อยหกร้อย อยากซื้อยาสีฟอกยาสีฟันเนาะบ่อยากจกแบงก์ก็เอาไปแลกเซเว่นก็แลกได้พี่น้องนำร้านค้าเพิ่นอยากได้ก็เอาไปแลกเพิ่นถามเพิ่นบ่อาย ไปโรงงานนี่หอบกระเป๋าบักใหญ่พี่น้อง เงินเงินใบตีบ่เงินเหรียญ <laughs> บ่อาย ความอายกินบ่ได้ ศักดิ์ศรีก็กินบ่ได้ เงินเท่านั้นพี่น้อง เงินเท่านั้นที่กินได้ซื้อได้ ซื้อแนวมากินได้ อย่าไปอายมันพี่น้อง พายกองข้าวไปกินจั่งซี้ข้าวเหนียวกองบักใหญ่ เฮ้ยบ่อายเด้อย้านแต่คนแล่นนำก้นพี่น้องเอ้ย เนาะ เศรษฐกิจจั่งซี้ไผมีกองข้าวพายไปโรงงานโว้ย ฮ้อนแต่แล่นนำก้นจ้ะ อืมอิ่มแล้วพี่น้องจ๋าเว้าหลายยายห่าง มื้อนี้ก็ ลาไปส่ำนี้แล้วพี่น้องได้สามสิบนาทีแล้ว ถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจให้กันสู้ต่อไปนะจ๊ะ พี่น้องก็สู้ๆคือกันเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีจ้า